นี้ทำไมต้องทำออกมา 2 ตัว ตั้งจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะคือตั๊กเป็นเจ้าของศูนย์ความงามที่อยู่กับผิวหน้าลูกค้าทุกวันนะคะ อยู่กับปัญหาผิวหน้าของลูกค้าทุกวัน ดังนั้นแล้วนะคะ กับการที่ตั๊กทำออกมาเนี่ย คือทำมาเพื่อให้เข้ากับสภาพผิวนะคะของลูกค้าแต่ละคนเพราะว่ามันไม่เหมือนกันสำหรับกันแดดวิตามินเนี่ยก็คือจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าคนที่แบบเป็นสิวผิวติดสาร ต้องการแบบทากันแดดสำหรับคนที่พักหน้าหรืออะไรเงี้ยเนี่ยสามารถที่จะใช้กันแดดตัวนี้ได้
และราคามันก็แตกต่างกันตัวนี้ 490 สำหรับตัวนี้ 280 นะคะ ก็ราคาต่างกันสิ้นเชิงเลย ดังนั้นแล้วก็มันอยู่ที่ว่าผิวของเราแต่ละคนน่ะคือเป็นแบบไหนและเรามีความต้องการแบบไหนนะคะตั๊กกี้ก็เลยทำออกมาทั้ง 2 แบบนะคะ แล้วก็รับตัวแทนจำหน่ายด้วย คือเสร็จแล้วทีเนี้ยตัวแทนที่สมัครเข้ามาในแบรนด์ตั๊กกี้นะคะ ไม่ต้องไปกังวลว่าอ้าวสมัครมาเอ้ยไม่ใช่ทำออกมาแบบหลาย ๆ ตัวเนี่ย คือจำเป็นที่จะต้องสต็อกทุกตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องกังวลในเรื่องของการสต็อกนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตั๊กเนี่ยนะคะ ปกติตั๊กก็ทำครีมทำแบรนด์ทำสินค้าออกมาเพื่อดูแลลูกค้าในศูนย์ความงามพยาบาลตั๊กกี้อยู่แล้วคุณนึกออกปะ แต่ว่าปีนี้คือตั๊กนะคะ เปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายนะคะเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายทางออนไลน์เพิ่มนะคะดังนั้นคุณสามารถที่จะโพสต์ขายสินค้าของเราได้ทุกตัวเลย โดยที่ คุณจะได้รับ 10%จากการขาย
คุณจะได้รับ 10% จากการขายโดยที่คุณไม่ต้องสต็อกสินค้า
With you all up in my face. Try to get you out my mind, but why should I when you're all I really like? Yeah, I feel higher than a mountain, all because of
นะคะโอเคปะสามารถนำภาพไปโพสต์ได้เลยนะคะนะคะ เนี่ยคือมาเล่าให้ฟังบางคนอาจจะมีความสงสัยในใจนะคะเพราะว่าอาจจะมีความสงสัยในใจแล้วก็เลยมาเคลียร์ตอบคำถามให้นะคะในคลิปนี้นี่เห็นไหมทุกคนเนี่ยมาตอบคำถามด้วยแล้วก็มาทาให้ดูด้วยซึ่งดิฉันจะนอนแล้วแต่ดิฉันมาทากันแดดให้ดูนะคะนี่เลย เป็นไงคะข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทานะคะซึ่งดิฉันก็เนื้อกันแดดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้บรรจุ10 กรัมนะคะบรรจุ10 กรัมเนื้อกันแดดก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวข้างนี้ดิฉันจะทากันแดดรองพื้นสลายฝ้าให้ดูนะคะ เนี่ยปัญหากระนะคะ เนี่ยคือมันก็จะกลืนไปกับผิวแบบนี้เลยลักษณะของเนื้อครีมนะคะอันนี้ก็คือเป็นรองพื้น ทาแทนแป้งได้เลยนะคะทุกคนทาแทนแป้งได้เลยถ้าใครที่แบบมีปัญหาฝ้ากระนะคะต้องการปกปิดแล้วก็ต้องการความแบบไม่ drop ไม่วอกไม่ลอยหรืออะไรเงี้ยแนะนำตัวนี้ได้สำหรับใครที่แบบชอบความแบบใครที่เป็นคนที่ทา cushion อยู่แล้วหรือว่าต้องการที่จะทา cushion เนาะตักแนะนำเป็นเนี่ยกันแดดรองพื้นสลายฝ้า สำหรับผิวหน้าของตักเนี่ยตักก็ทากันแดดรองพื้นสลายฝ้านะคะ ตักบอกเลยว่าตักทากันแดดรองพื้นสลายฝ้า ส่วนตัวแล้วตักก็ชอบนะคะตักชอบเพราะว่ามันปกปิดแล้วแบบมันก็เนี่ยมันปกปิดสำหรับปัญหาของตักได้นะคะปัญหากระทำให้เรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะเนี่ย จะนอนแล้วมาทากันแดดให้ดูเป็นไงล่ะ นะคะสปิริตของเจ้าของแบรนด์นะคะ ฉันไม่เลือกเวลานะคะดิฉันไม่เลือกเวลานะคะนี่ไง
I've been shining in the sunlight.
เนี่ย ข้างนี้คือกันแดดรองพื้นสลายฝ้าข้างนี้คือกันแดด วิตามินนะคะ เห็นไหมคุณเห็นความต่างไหมคุณเห็นความต่างไหมข้างนี้เขาจะเป็นแบบออกในแนวแบบใสๆข้างนี้เขาจะออกในแนวใสๆนะคะที่รักแต่ข้างนี้เขาจะออกในแนวแบบปกปิดได้ดีกว่า ดังนั้นแล้วชอบแบบไหนก็เลือกได้เลย อันนี้280อันนี้490ใช้ได้นาน90วัน อันนี้10กรัมนะคะ10กรัมใช้ได้ประมาณไม่เกิน2เดือนไม่เกิน2เดือนนะคะเพราะว่ากันแดดอะไม่เปลืองทุกคนเพราะว่าเราทาแค่ตอนเช้ามันไม่เหมือนครีมบำรุงนึกออกปะนั่นแหละใช้ประมาณ2เดือนนะคะ10กรัมตัวนี้15กรัม ต่างกัน10กรัมกับ15กรัมแต่ใช้ได้นานกว่ากันเพราะว่าตัวกันแดดรองพื้นสลายฝ้าเนี่ยเขาใช้แค่นิดเดียวนะคะเขาใช้แค่นิดเดียวนี่คือความต่างเอามาให้ดู ดูมุมเนี้ยดูมุมนี้คือเห็นชัดมากเพราะว่ามันมีแสงไฟอันนี้คือ รองพื้นสลายฝ้านี่คือรองพื้นสลายฝ้า แล้วก็ข้างเนี้ย คือกันแดดวิตามินนะคะเห็นไหมเห็นความต่างเห็นความต่างไหมคะ นะคะ
You go before I kiss ya. Wait a minute, I just need a minute or two. I should catch up on my reading. I should catch up on my eating, yeah. But it's hard to keep a thought straight with you all up in my